สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับก็วันนี้เป็นวันศุกร์นะที่3นะมกราคมครับ ปี 2568 นะฮะต้นปีนะครับ ก็เป็น EP 3 นะครับเป็น W210 นะครับที่เพิ่งซื้อรถมา 2-3 วันนะครับ ก็นำรถคันนี้มาจอดให้เราเลยนะครับ จากการตรวจสอบนะครับเริ่มทำการ วิ่ง test นะครับจาก EP 1 นะฮะแล้วก็ EP 2 นะครับให้ดูระบบช่วงล่างนะครับว่ามีตัวไหนเสื่อมหรือ อะไหล่ชิ้นไหนที่เสื่อมสภาพนะครับตามอายุการใช้งานนะครับก็ EP นี้เป็น EP 3 นะครับ ชี้แจงต่อจาก EP 2 นะครับเริ่มดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับ ก็เรามาดูกันเลยครับ นะเริ่มดำเนินการ เปิดด้านหน้าของเครื่องยนต์นะครับ ตรวจสอบนะครับปั๊มน้ำวาล์วน้ำครับ แล้วก็ขูด เขม่านะครับน้ำมันเครื่องที่ไหลเกิดกลางนะแล้วก็แห้งนะครับจับตัวเป็นก้อนๆนะครับเราดำเนินการแซะให้นะ เดี๋ยวเราจะทำการล้างห้องเครื่องนะครับทั้งหมดนะครับ ที่ท่านเห็นทั่วบริเวณนะครับทั้งหมดนะครับ นะ ก็ดูตามไปนะครับจาก EP 3 นะครับว่าก่อนที่เราจะลงมือทำการล้างแล้วก็ maintenance รถ สภาพรถมาแบบไหนนะครับแล้วก็ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับจะมีสภาพแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเกริ่นนำนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับค่อนข้างจะเป็นโชคดีนิดนึง นะดูจากสภาพหม้อน้ำครับ เหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับใหม่มากนะครับคีบไม่ล้มนะหลอดใหม่มาก ก็ลูกก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับเจ้าของรถเซฟไปแล้วครับ เจ้าของเก่าคงทำมาให้นะครับ10,000 กว่าบาทนะครับหม้อน้ำนะครับ ก็อย่างที่สองนะครับ นู่นครับ ลูกยางแท่นเครื่องครับใหม่2ลูกเลยครับซ้ายกับขวา นะอันนี้ขวานะครับ ข้างซ้ายอยู่นี่ข้างล่างนะ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะถ่ายให้ดูครับนะแท่นเครื่องอีกคู่ละหลายพันเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น save ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับเนี่ย รวมๆนะ ก็ไม่ต้องควักในรอบนี้นะครับ นะก็เดี๋ยวดูตามมันไปนะครับ เมื่อสักครู่นะเจ้าของรถก็มาทำการมัดจำ ค่าอะไหล่ไว้นะครับแล้วก็ค่าดำเนินการไปเรียบร้อยเราชี้แจงเรียบร้อยนะครับและเห็นบางช่วงแล้ว แล้วก็ตามดู EP เราตลอดนะครับ ก็รู้ว่าเราพูดอะไรไปบ้างนะมีความเข้าใจนะครับ ทีนี้เราตามมาดู EP นี้ครับผมพยายามจะทำความสะอาดนะครับห้องเครื่องครับ นะทั้งหมดนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถหลายปีแล้วก็ช่างนะครับเราไม่ได้คิด ดูถูกรถท่านนะครับ ถือว่าท่านที่มาใช้บริการเรานะครับ เป็นคนที่ มีคาร์ดนะ แล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจเรานะครับเราจะทำตามขั้นตอนนะครับทุกคัน ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถเก่านะครับก็ดูสภาพนะผมเริ่มถ่ายนะครับ คานล่างครับ จะซีนะแพรนะครับ เกิดกันหมดนะครับเนี่ย ตามที่ท่านเห็นนะครับ นะ EP 3นะครับจะบอก ลักษณะที่รถมาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะถ่าย EP ต่อไปนะครับหลัง ดำเนินการเคลียร์แล้วนะครับ นะครับทำความสะอาดครับ นะเท่าที่เราพอจะทำได้นะครับเท่าที่เวลาเหลือ นะครับลูกค้าก็ไม่เร่งเท่าไหร่นะแต่เห็นบอกว่าจะบินไปเมืองนอกประมาณ6 เดือนนะครับ นะก็ให้คนที่อยู่เมืองไทยนะครับ คอยมาติดต่อเราดูแลต่อไปนะครับ ก็นี่แหละครับ เปิดมาข้างในเป็นไงครับเนี่ยผมดูดฝุ่นข้างนอกไปแล้วนะครับมันไม่หมดนะฮะ นี่ครับท่านดูข้างในครับนี่ มีแต่ใบไม้เห็นไหมทั้งนั้นเลยเนี่ย เห็นนะ จอดมานานครับมีทั้งขี้โคลนขี้ดินครับทั้งใบไม้ครับนี่ครับ เยอะแยะนะฮะนี่ฮะ นะแล้วก็มี นี่ครับวาล์วบล็อกนะ expansion valve นะน่าจะซึมนะครับ นะมีเหมือนน้ำมันคอมครับซึมๆนะ เดี๋ยวเราต้องทำการอัดแล้ว test น้ำยาแอร์ใหม่นะครับ นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับนะ มันมีคราบน้ำมันคอมนะเป็นไอออกมานะครับเราไม่รู้ว่าจะรั่วหรือเปล่า นะแต่ที่เราวิ่ง test ดูมันยังเย็นอยู่นะครับ นะเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดปัญหาขึ้น ในรอบต่อๆไปไหม นะเดี๋ยวก็จะลองตรวจสอบดูนะครับว่ามีรอยรั่วไหม นะครับ ก็ดูจากสภาพครับเถอะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดชุดนี้ครับทั้งหมดเอาใบไม้ทั้งหมดออกให้หมดเลยครับ นี่ครับด้านในทั้งหมดนะนี่ช่องแอร์นะ ตรงนี้ช่องอากาศเข้าครับนะครับ ก็นี้ปิดไม่สนิทนะครับมันต้องเปิดสวิตช์กุญแจนะครับถึงจะบังคับนะก็เดี๋ยว เราจะทำการ ล้างนะครับแถวนี้นะครับให้หมดนะตอนนี้ถ่ายท่านดูก่อนครับว่ารถเก่านะ ถ้าช่างไม่เอาใจใส่จริงๆนะครับ การทำงานจะเป็นรูปหน้าปะจมูกนะครับมันจะไม่สำเร็จผลนะนี่ครับผมฉายให้ดูครับ ขี้ดินทั้งนั้นเลยนะเพราะนั้นเนี่ยครับจากรายละเอียดที่ท่านเห็นเนี่ยครับ นะแต่นี้นะคันนี้ยังไม่มีหนูขึ้นนะ หรือมีขึ้นไปรอบแรกแล้วก็ไม่รู้นะเห็นเจ้าของแจ้งว่าเนี่ยครับ หนูมากัดสายไฟตรงนี้ครับ เนี่ยครับทำให้ ไฟตัวนี้รั่วนะ พอไฟตัวนี้มันมีประกายไฟครับท่อน้ำมันมันรั่วไฟมันเลยลุก เนี่ยเขาเปลี่ยนท่อมาใหม่ครับจาก EP 1นะที่ผมบอกท่านนะ EP 2นะ ก็คือเส้นนี้แหละครับนะ ก็ แต่ตอนนี้เราไม่เห็นรอยเท้าหนูนะครับเพราะเราจะทำบ่อยนะครับถ้ามีหนูขึ้นรถเราจะรู้เลยนะ เราพยายามแจ้งลูกค้าตลอดนะครับให้ระมัดระวังนะครับ บางท่านก็ไม่ให้ความสนใจและใส่ใจนะฮะ ก็คือย้ายที่จอดไม่ได้ครับ ก็เหมือนกับพูดแล้วสุดแล้วแต่เถอะกัดก็กัดนะกัดทีก็โดนหลายหมื่นครับ นะ ก็เลือกเอาแล้วกันครับนะเป็นข้อมูลแก่ FC นะครับและท่าน ที่ใช้รถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถยุโรปครับเหมือนกันครับ นะแต่หนูส่วนมากจะชอบรถยุโรปนะ ถ้าจอดคู่กันเนี่ยรถยุโรปกับรถญี่ปุ่นครับหนูมันจะเข้ารถยุโรปก่อนครับ เนี่ยครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเคยเลยครับฝั่งนี้ครับ นะรอยหนูกัดแน่นอนครับนะรอยนี้ครับเนี่ย เนี่ยครับคือฟันหนู ที่ยุ่ยๆแตกๆนะเนี่ยฟันหนูนะครับ เนี่ยหนูกัดแล้วฮะเนี่ยรอยนี้แน่นอนครับเนี่ย นะเดี๋ยวเราคงต้องดึงออกนะ ท่อฟองน้ำเนี่ยครับ นะเพราะมันยุ่ยขาดแล้วเดี๋ยวเราล้างมันก็ต้องขาดครับเนี่ย นะเดี๋ยวเราก็จัดการ ดำเนินการหุ้มให้ใหม่นะครับ นะเอาออกมาแล้วครับเนี่ยครับที่ผมกำลังทำความสะอาดอยู่เนี่ยครับเนี่ย เห็นไหมเยอะเลยครับ เนี่ย นะเดี๋ยวจัดการนะครับเดี๋ยวมาดูภาพตอนเสร็จแล้วกันนะยังไม่รู้ EP ไหน ก็ เดี๋ยวดูนิดนึงฮะแผงจิ้งหรีดด้านใต้ กระจกหน้าเมื่อสักครู่นะครับที่ผมเปิดมาก็คือแผงนี้ครับ เห็นไหมฮะขี้โคลนเนี่ยฮะ เนี่ยฮะขี้โคลนอยู่ในนี้ครับเนี่ย ขี้โคลนนี่ ขี้โคลนนะครับเนี่ย ผมเทออกบ้างแล้วนะครับจริงๆมันเยอะนะเต็มนี่เลยนะที่ผมเทก็คือนี่ครับเนี่ยอยู่ที่พื้นเนี่ยฮะเนี่ยก็คือชิ้นนี้นะครับดูภาพไกลๆครับในชิ้นนี้ครับ นะแล้วก็ชิ้นนี้ครับ นะครับแผงใต้กระจกบังลมหน้าใหญ่นะซ้ายกับขวาครับนี่ นะครับ ส่วนอันนี้เป็น แผงจิ้งหรีดนะสองชิ้นซ้ายขวาครับ นะครับนี่ฮะขี้ดินที่ออกมานะครับ ก็เดี๋ยว ดำเนินการให้นะ ดูในส่วนต่อไปเลยนะครับกองต่างๆล้างรอเรียบร้อยนะครับ กระป๋องฉีดน้ำฝนนะครับท่อต่างๆล้างนะฮะ แผง ที่ปิดปั๊มติ๊กล้างเรียบร้อยแผงใต้ล้างเรียบร้อยนะครับอันนี้ ดำเนินการให้ดูนะรถมาเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวเราดำเนินการให้ดูนี่เราล้างนะ ล้างกิ๊บเลยครับถาดรองล่างนะ พัดลมครับ นะล้างเรียบร้อยแผ่นเหล็กทุกชิ้นนะเราล้างเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะล้างชุดนี้อีกนะวันนี้แหละครับเดินไปตามตารางนะครับก็ให้ท่านดูนิดนึง นะครับแล้วก็ถอดเนี่ยฮะชุดปัดน้ำฝน มอเตอร์ปัดน้ำฝนเป็นรูปแบบนี้ครับ นะ นี่ฮะข้างในเป็นอย่างนี้ครับหยักใยขึ้นเต็มเลย นะเดี๋ยว เป่าฝุ่นแล้วก็ล้างนะครับแล้วก็ชโลมจระบีให้จุดหมุนตรงนี้ฮะ นะชุดคันโยกนะครับหรือชุดกลไกนะสวิงนะกลไกที่ทำให้ใบปัดน้ำฝน ทำงานนะชุดนี้ครับ นะรุ่นนี้จะเป็นรูปหัวใจนะครับเวลามันทำงานนะยึกยักยึกยักนะ เนี่ยครับ นะเราชโลมให้หมดนะก็เป็นการซ่อมบำรุงเบื้องต้นนะครับอย่างถูกวิธีนะครับแล้วก็ไม่ข้ามขั้นตอนครับอย่างที่เคยพูดไว้นะเราจะรักษาคำพูดนะครับ นะนี่ฮะ อะไรที่เราต้องเปลี่ยน ไดชาร์จหนึ่งลูกนะครับเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาเมื่อเดี๋ยวผมดูนิดนึงนี่ครับมีวันที่อยู่28เดือน4 53เนี่ยครับตอนนี้มันปี67แล้วนะฮะเนี่ย28เดือน4ปี53ก็63ก็10ปีใช่ไหมฮะอันนี้67ครับ13ปีครับ เข้ารอบพอดีนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับลูกลอกนี่ครับลูกลอกตั้ง ดังลั่นเลยนะฮะ เนี่ย ผมหมุนดังลั่นเลยนะ ดังกาวเลยครับ แล้วก็ปั๊มน้ำครับ ตอนแรกมันอยู่ด้านบนนะท่านี้นะเนี่ย นะแล้วก็ท่อนล่างเนี่ยจะมี ผู้เล่ปิดอยู่ตรงนี้แล้วก็มีท่อถ้าเราจะสังเกตไปข้างล่าง สมมติเราสังเกตข้างบนอย่างเงี้ยนะเราคิดว่าปั๊มมันยังสภาพยังดีอยู่เห็นไหมเพราะอลูมิเนียมมันใหม่มากเห็นไหมเหมือนใหม่แค่ขี้ฝุ่นเกาะอย่างเดียว นะ บางที่ก็ข้ามขั้นตอนไปนะครับแต่เราดูข้างล่างครับเป็นที่เกลือ พอเราเห็นขี้เกลือครับนะฮะสองฝั่งเลยครับทางเข้าทางออก เห็นไหมเราก็ถอดเลยครับ ถึงแม้รถข้างบนจะดูดีนะเราถอดเลยครับนะแล้วก็เจอตรวจสอบดูข้างในครับสภาพ ย่ำแย่มากครับ นี่ฮะใบขออภัยฮะใบพัดนี่ขึ้นสนิมนะครับแสดงว่าหลายสิบปีเป็น10 ปีครับเพราะใบพวกนี้มันจะเคลือบสารบางอย่างมานะครับเพื่อไม่ให้สนิมขึ้นเร็ว นะครับแต่ในเมื่อมันมีสนิมเกาะนะแสดงว่าระบบหล่อเย็นไม่ค่อยได้ใช้ น้ำเปล่าซะเยอะนะครับมันจึง มีคราบแบบนี้ครับ ไอ้สีเขียวนี่อาจจะเป็นหล่อเย็นนะแต่อาจจะมาใช้ที่หลัง นะไม่ประติดประต่อครับมันก็เลยเกิดเนี่ยฮะที่เกิดขึ้นแบบนี้ครับ เนี่ยครับเกาะนะ หลักฐานมันโชว์ตัวอยู่ครับ นะแล้วก็พื้นผิวนะของข้างในปั๊มน้ำมันก็จะแสดงให้เราเห็นนะว่าการใช้หล่อเย็นนะครับไม่เต็มระบบนะ หรือเติมแค่ขวดเดียวนะครับนะในระบบหล่อเย็นต้องมีน้ำเลี้ยงประมาณ8 ลิตรนะครับ8-9 ลิตรนะฮะแต่เขาอาจจะเติมหล่อเย็นไปแค่ลิตรเดียวแล้วไปผสมกับน้ำเปล่า นะเพราะฉะนั้นมันก็ ประสิทธิภาพของหล่อเย็นก็ทำงานไม่เต็มที่ครับ นะครับมันจึงเกิดตะกันตะกอนขึ้นในระบบ แล้วก็จะไปอุดตันตามท่อเล็กๆกับอุดตันที่หลอดหม้อน้ำนะครับ ก็ตามที่ท่านเห็นเลยครับนะปั๊มน้ำไปหนึ่งนะฮะวาล์วน้ำครับ นี่ครับแท้เบนซ์เลยครับมีกาโลโก้อยู่แสดงว่าน่าจะตั้งแต่ออกป้ายแดงมามั้งครับ เพราะรถเพิ่ง 150,000 กิโลฮะ แต่ปีมันมากนะกิโลมันน้อยจริงๆนะแต่ปีมันมากเนี่ยครับดูข้างในครับ นะแต่วาล์วยังไม่ค้างนะยังปิดสนิทอยู่ นะก็ถือว่าทนมากนะแต่เราถอดแล้วครับต้องเปลี่ยน นะถ้าเกิดมันล็อกขึ้นมานะครับหรือมันไม่เปิดนะครับวาล์วน้ำก็คือ thermostat ครับนะทำหน้าที่เปิดให้น้ำออกมาระบายที่หม้อน้ำนะครับหรือนำน้ำในเครื่องยนต์นะครับนะให้ผ่านวาล์วนี้นะเพื่อไประบายที่หลอดหม้อน้ำนะครับถ้าวาล์วมันล็อกหรือถูกปิดหรืออาเปิดแค่นิดเดียวนะครับการระบายความร้อนไม่ทันนะครับ อาจจะมีอาการน้ำ leak ครับหรือกระปุกหม้อพักน้ำเนี่ย มีน้ำดันออกได้นะครับซึ่งเกิดจากการระบายความร้อนไม่ทันอุณหภูมิน้ำจะสูงขึ้นเรื่อยๆเลย100 องศานะครับ เมื่อนั้นครับจะมีแรงดันครับฝาหม้อน้ำทนไม่ไหวนะหรือฝากระปุกพักน้ำทนไม่ไหวครับก็จะดันให้น้ำออก ทยอยออกไปเรื่อยๆในขณะที่เราใช้งานนะครับ แต่เรามองไม่เห็นถูกไหมฮะเราขับรถอยู่นะครับเมื่อมันออกไปเกินลิตรนะฮะ เหลือ1 ลิตรครึ่งนะครับลดความร้อนจะขึ้นทันทีมันจะยิ่งร้อนขึ้นไปเรื่อยๆครับ ในเมื่อมันควบคุมความร้อนไม่ได้แล้ว นะครับเพราะว่าเทอร์โมสตัทตัวนี้ครับคือหนึ่งในอุปกรณ์ในการควบคุมความร้อน นะหรือการระบายความร้อนนั่นเองของเครื่องยนต์นะก็มี1วาล์วน้ำ1วาล์วน้ำ2ปั๊มน้ำ3ท่อน้ำต่างๆนะครับ4หม้อน้ำที่อยู่ที่รถนะฮะนะมันคือหนึ่งในอุปกรณ์ที่ช่วยในการระบายความร้อนหรือช่วยควบคุมระบบความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองโอเคนะครับ ผ่านไปนะตัวนี้ที่เขาเรียกว่าเทอร์โมสตัท แต่ช่างเขาจะเรียกว่าวาล์วน้ำวาล์วน้ำครับ นะครับ รายการต่อไปครับนี่ครับกระป๋องพักน้ำครับ โบราณมากนะฮะ มองเผินๆนะครับตอนแรกมีท่อเสียบอยู่คิดว่ามันสมบูรณ์อยู่ เพราะว่ามองด้านข้างครับเนี่ย เห็นหน้ามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันแค่ขุ่นครับ แต่มันยังไม่เก่าโบราณถึงขนาดว่าร้าวแตกให้เราเห็นนะ ก็คิดว่ามันสมบูรณ์ถูกไหมครับพอเราได้ถอดออกมาครับ นะเจอปัญหาครับหลอดมันกรอบ นะครับหลอดหม้อน้ำเนี่ยพลาสติกมันกรอบนะมันก็แตกหัก ตามอายุนะครับนะบวกกับนี่ครับ ในระบบมีน้ำมันเครื่องนะ ที่เข้าไปปนกับระบบหล่อเย็นครับ นะโชว์เป็นหลักฐานอยู่นะโชว์ตัวอยู่ในท่อกระบอกหม้อน้ำครับเดี๋ยวผมเทให้ดูครับ นะนี่ฮะเห็นนะ เพราะฉะนั้น มีผลนะครับแต่คันนี้ซึ่งซื้อมือสองมาเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะว่าน้ำมันเครื่องเข้ามารู้ที่เรานะ ก็เพราะว่าฝาหม้อน้ำที่เราเปิดมาตอนแรกฮะมันลอยหน่อยเดียว เจ้าของรถก็คงคิดว่าเอ้ยมัน ไม่เยอะนะฮะเห็นไหมฮะ นะหรือมันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เจ้าของรถขายรถมาก็เป็นได้ เพราะเขารู้ว่ารถเขาได้เริ่มเข้ารอบต้องใช้เงินเป็นแสน ถึงจะ กู้นะฮะทุกระบบกลับคืนขึ้นมาได้นะครับเพื่อพร้อมใช้งานเขาจึงไม่อยากซ่อมแล้วแล้วก็ขายมาในราคาที่ถูก อันนี้ผมคิดเอานะครับผมคิดเอานะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเจ้าของรถเนี่ย เขารู้เรื่องรถมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเขารู้ว่าระบบของรถควรเป็นอย่างไรแล้วมันเกิดปัญหาขึ้น นะครับก็น่าจะคิดแบบผมนะครับ นะเขามีรถไฟฟ้าแล้วเขาก็ขายคันนี้ทิ้งมาซะดีกว่า แล้วก็บอกไม่มีที่จอดครับตามตำรานะครับเหมือนที่ท่านได้เห็นนะฮะ ใน YouTube นะครับที่เจ้าของเต็นท์นะวิ่งไปซื้อรถที่บ้านนะครับแล้วถามสัมภาษณ์ครับต่อหน้าเลยครับ แล้วเจ้าของบ้านตอบไงครับอ๋อที่จอดไม่มี อ๋อขับไปไม่ค่อยได้ใช้ นะครับแล้วก็มีซื้อรถมาอีกคันหนึ่ง ก็ ไม่อยากเสียค่า maintenance ปล่อยให้คนที่รักรถรับไม้ต่อไปดีกว่า แล้วก็ปิดท้ายด้วยการ ช่วยดูแลรถคันนี้ให้ดีๆหน่อยนะ ตามสูตรครับเหมือนที่ท่านเห็นใน YouTube ครับ ผมดูแล้วผมก็อดขำไม่ได้นะบางที นะเพราะว่าคนที่จะขายรถครับมีไม่กี่อย่างแล้ว นะก็อย่าให้ผมพูดเลยครับผมพูดไปเยอะแล้วนะครับใน EP เก่าๆนะเอาเป็นว่ารายการต่อไปดีกว่านะ ก็พูดขำๆนะอย่าถือสานะเป็นช่างที่ ให้ทุกแง่ทุกมุมนะครับนี่ครับสายพานร่องลึกแล้ว แล้วพอเรามีอย่างเงี้ยครับมีรอยแยกหน่อยๆเห็นหน้าที่มือผมนะครับรอยแยกนิดๆแล้วร่องมันห่างครับเนี่ยฮะร่องระหว่างฟันมันห่าง แล้วก็เดี๋ยวดูที่ว่าตัวหนังสือลางหรือยัง ตามที่ผมเคยนั่งโต๊ะแล้วบรรยายไปนะครับ ทุกๆครั้งนะครับตัวหนังสือตัวเลขลางหรือยัง นะครับถ้าลางแล้วนะครับเข้าองค์ประกอบนะก็เปลี่ยน อันนี้ยังไม่ลางมากครับ เห็นนะของ Continental ครับ 6PK นะครับ 2390 นะครับก็คือเลข 2390 นั่นเองนี่ครับ นะคือ part number นะครับของสายพานหน้าเครื่อง เดี๋ยวผมจะไปดูใน wiring อีกทีนะว่าเครื่องสเปคเนี้ยมันเบอร์นี้หรือเปล่า นะเดี๋ยวมีการตรวจเช็คครับแล้วก็สั่งสายพานรุ่นของมันมาให้ตรงตัวนะครับบางทีเลขหน้าเลขหลังเนี่ยมันหลั่นกันนิดหน่อยครับแต่สายพานมันไม่ลื่นนะไม่มีเสียงดังไม่สลิปครับ บางทีเจ้าของรถก็ไม่รู้นะ ช่างก็ใส่มาให้มันเป็นไปได้ครับเคยเจอบ่อยมาก นะ ก็ทำตามสเปครถครับดีที่สุดครับการตึงหย่อนนะครับ ของการคล้องสายพานนะครับการแนบแน่นของร่องต่างๆที่ผู้เล่ต้องทำงานนะครับมันจะ มีความ smooth นะครับแล้วมีการเกาะตัวที่ดีนะครับ ก็คือเป็นสเปคโรงงานครับดีที่สุดนะสายพานก็จะได้ทนทานครับ อายุการใช้งานก็ยาวนะครับการทำงานก็จะเต็มประสิทธิภาพนะครับ โอเคนะครับพูดเร็วนิดนึงนะฮะเราพูดไปเยอะแล้วนะครับ เราตามไปดูชุดนี้ครับไทเกอร์ครับว่าไงครับ ก็ไทเกอร์มาดูเรื่องกระจกไฟฟ้านะครับ นะผมมาเปิดเบาะหลังนะครับด้านขวานะครับ แบตเตอรี่นะครับเช็คเซลล์แล้วนะครับ198นะฮะค่อนข้างเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นาน แต่ไม่ลงวันที่ไว้ผมจึงดำเนินการลงวันที่ไว้เลยครับ ว่าเช็ควันที่1เดือนมกรานะครับปี68แล้วก็ไปเปลี่ยนอีกทีนะครับปี2572เลย อันนี้68ใช่ไหมครับ ผมให้4ปีครับหลังจากนี้นะประมาณครับโดยประมาณเพราะตัวนี้เป็นตัว Panasonic มันก็อยู่ได้ไม่เกิน3ปีกว่าแล้วครับถึง4ปีครับแถวๆนี้ฮะ นะถ้าเป็นของพูม่าวาต้านะครับก็จะได้ไปประมาณ4ปีกับ5ปีครับ ซึ่งราคามันจะต่างกันนะอย่างนี้มันก็แค่ลูกเราประมาณ 4,000 ได้มั้ง 4,000 หรือเท่าไหร่เนี่ยประมาณนี้ถ้าพูม่าวาต้าก็ 7-8,000 ละครับ นะครับก็ห่างกันเยอะเหมือนกันส่วนแท้ของมันนะของเบนซ์เลยนะที่ใช้กันทุกวันนี้ในรุ่นใหม่ๆนะครับประมาณเกือบ 20,000 นะ บวกแว็กแล้วนะครับ ก็ใช้นี้ไปก่อนได้ฮะเพราะเก่าแล้วนะ ระบบไฟค่อนข้างน้อยนะครับไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ๆนะฮะเขาบังคับนะ จะใช้ยี่ห้อพวกนี้ไม่ได้นะครับ ก็เป็นความรู้ให้ท่านไปนะผู้ใช้เบนซ์ ทั้งเบนซ์เก่าเบนซ์ใหม่ครับและผู้ที่เข้ามาดูนะครับหรือเป็นช่างนะฮะ น้องๆนะครับ ก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆจากผมไปนะครับ ความรู้นะ จะมากหรือน้อยนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อย่ามามองว่าเก่งหรือไม่เก่งหรือ ทำเป็นมาพูดนะ อะไรทำนองนี้ครับผมไม่อยากให้คิดแบบนี้ นะครับบางครั้งนะท่านคิดว่าท่านเก่งแล้วแต่บางครั้งนะ ท่านก็ลืมสเปค บางคันบางรุ่นไปเพราะฉะนั้นการลงรีวิวของอู่แต่ละอู่เนี่ยเหมือนเป็นการทบทวน นะครับเพราะเขาเจอสถานการณ์จริงเขาจึงนำมาบอกท่านส่วนการที่แจ้งเนี่ยมันอาจจะผิดหรือถูกเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์หรือไม่ก็รีบพูดหรือไม่ก็พูดลวกๆอาจจะผิดพลาดไปบ้างอันนี้ก็ต้องอภัยนะเพราะว่า ถ้าเป็นผมผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมเป็นคนพูดเร็ว นะเพราะว่าคลิปมันจะได้กระชับและรวบรัดนะส่วนมากเขาจะบอกให้ผมทำคลิปน้อยๆ แต่ผมมองว่ามันคุณไม่ได้ประโยชน์คุณเสียค่าเน็ตใช่ไหมครับ มานั่งดูผมแล้วคุณไม่ได้ประโยชน์เต็มที่ไงผมต้องการให้คุณในสื่อได้เต็มที่ส่วนถ้าคลิปมันยาวคุณเบื่ออันนี้ก็ต้องเลื่อนไปเลื่อนผ่านไปไม่ต้องดูผม เดี๋ยวจะไป เสียความรู้สึกของคุณนะ FC นะก็ ไปดูคลิปที่มันสั้นๆกระชับครับแล้วก็ คิดว่าคุณเข้าใจง่ายนะครับคลิปของผมเป็นคลิปที่เป็นคลิปสด ผิดก็ผิดครับไม่มีการตัดต่อและผมก็ไม่ได้แก้คลิปด้วย อาจจะมาบอกในคลิปต่อไปว่ามานั่งดูคลิปตัวเองแล้วเอ้ยพูดผิดไป แล้วก็มาพูดในคลิปต่อไปอะไรทำนองเนี้ยครับนะแต่ก็คงไม่ได้ไปค้นคว้าวิชาอะไรนะครับเปิดตำรานะครับ เพราะว่าทำมานานแล้วครับ นะครับ ไม่รู้จะไปเปิดทำไมนะก็เอา สื่อประโยชน์ให้ได้เท่าที่ผมรู้นะครับแล้วมีประสบการณ์มาแล้วก็เรียนมา ผมก็สามารถบอกคุณได้แค่นี้ส่วนคุณจะไปต่อยอดในการเข้าใจหรือทำความเข้าใจให้ง่ายขึ้นซึ่งดูคลิปอื่นประกอบด้วยเห็นรูปภาพด้วยอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง คุณก็จะมีความที่จะรอบรู้มากขึ้นแล้วเข้าใจในการทำงานของเครื่องยนต์มากขึ้นนะครับเป็นส่วนของคุณนะโอเคนะครับก็ EP 3คงจะจบเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะ ในระบบนี้มีน้ำมันเครื่องเข้าใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมต้องทำการล้างระบบนะครับตอนนี้ผมล้างหม้อน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับระบบ นะครับก็เหลือแต่ในตัวเครื่องนะครับ นะผมมีตัว เครื่องมือนะครับพิเศษที่จะเข้าไปดันระบบ น้ำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยออกมาได้มากที่สุด นะครับเพราะทำมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็มีที่เดียวด้วยมาในลพบุรีนะ ก็ เป็นพิเศษจริงๆอันนี้ ก็ต้องแจ้งกันนิดหนึ่งท่านไหนที่มีน้ำมันเครื่องเข้าในระบบเครื่องยนต์ นะทำที่ไหนก็กลัวจะ ไม่สะอาดพอนะครับบางที่ก็ใช้แค่น้ำก๊อกฮะ ฉีดเข้าไปนะครับแล้วก็เปิดก๊อกนะครับ บางที่ก็ใช้น้ำแรงยิงเข้าไปเฉยๆครับมันไม่ออกนะครับมันไม่หมด นะครับต้องมีเครื่องกระแทกเข้าไปนะครับมันถึงจะ ดันพวก น้ำมันนะครับที่ติดตามผนังของเสื้อสูบโพรงน้ำต่างๆออกมาได้เยอะที่สุด นะแล้วผมก็ทำมามากแล้วและได้ผลสำเร็จดีมาก นะครับเพราะนั้นระบบสะอาดแน่นอนแล้วก็เกลี้ยง เท่าที่จะเกลี้ยงได้แน่นอน น้ำก็จะใส นะครับน้ำหล่อเย็นที่ท่านเทลงไปใหม่นะครับหรือประกอบเข้าไปใหม่ก็จะใส นะครับเหมือนวอลโว่นั่นแหละที่ผมทำไป นะใสสีเขียวใสโนะเลยครับ ก็จะอาจจะมีรอยไขๆเล็กๆน้อยๆติดฝ้าๆก็ต้องมาล้างนะกลับมาล้างกระปุกพักน้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็จบกันนะล้างแค่ครั้งเดียวหลังจากการทำไปแล้ว ก็เลยนัดลูกค้ามา3 เดือน แล้วก็มาล้างอีกรอบหนึ่งก็คือจบครับก็แห้งสนิทแน่นอน นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะมันเป็นแค่รับอู่นะครับก็เลยไม่ได้ค่อยเสนอ นะครับก็วันนี้อยากชี้แจงครับก็เลยต้องชี้แจงกัน นะครับว่าเกลี้ยงแน่นอนครับยืนยันนะครับ แต่ต้องมีค่าน้ำยาค่า เครื่องมือครับนะ เสียเพิ่มนิดนึงแต่ถ้าเกิดทำแบบนี้แล้วคุณก็ไม่ต้องเปลี่ยนหม้อน้ำ คุณก็ไม่ต้องเปลี่ยนท่อน้ำที่มันยืดบวม นะ บางทีท่อมันไม่ยืดไม่บวมใช่ไหมครับเขาเห็นน้ำมันเครื่องเนี่ยเข้าไปใน หล่อเย็นแล้วหม้อน้ำแล้วเขาก็ถือโอกาสเปลี่ยนหม้อน้ำคุณเลย เปลี่ยนกระป๋องพักน้ำเปลี่ยนท่อน้ำทุกท่อน นะถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆคุณก็เสียหลายหมื่นนะครับ 5-6 หมื่นแล้วครับเฉพาะท่อน้ำนะครับหม้อน้ำอีกใบตก 2-3 หมื่นเป็นแสนนะพูดง่ายเขาเรียกได้นะ เพราะนั้นมาทำที่เรา save แน่นอนครับ save หลายหมื่นแน่นอนครับยืนยัน เดี๋ยวท่านดูรีวิวไปเลยครับแทบจะทุกคันนะครับ นะเอาเงินเก็บไว้ใช้อย่างอื่นดีกว่าครับตั้งหลายหมื่นนะครับ นะมันเป็นเทคนิค นะเพราะว่าเรา เป็นเทคนิคเชิงช่างนะครับเพราะว่าเราทำแค่พ่อลูกถูกไหมครับ เราไม่ได้มีระบบธุรกิจ เราจะทำยังไงก็ได้นะครับเพียงแต่เวลาอาจจะล่าช้าสักนิดนึงวันสองวันนะคุณก็ต้องรอได้ นะครับเพื่อไม่ให้เสียเงินหลายหมื่นนะครับ มันคุ้มนะวันสองวันแล้วคุณไปหาเงินได้ไหมฮะ5-6 หมื่น หาไม่ได้ถูกไหมครับเพราะนั้น ถึงเวลารอก็ต้องรอนะครับรถพังนะ ก็เลือกการซ่อมที่ประหยัด safe ที่สุดนะครับ แล้วก็การประกอบ การกลับคืนสู่สภาพเดิมให้มันได้ ใกล้เคียงโรงงานมากที่สุด ก็ถือว่าเป็นการซ่อมที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วครับ ไม่มีถูกไปกว่านี้หรอกครับนะยืนยันนะ จะหาถูกแล้วดี มากๆคงไม่มีนะ ครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณมากๆครับที่รับฟังรับชมนะครับสวัสดีครับ